สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันเสาร์ที่ 12 เดือนสิงหาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีลีกไหนที่เตะกันบ้างเราไปดูกันครับ มีฟุตบอลเยอรมันซุปเปอร์คัพเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นครับจะเจอกับไลป์ซิกนะครับ แล้วก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีเตะกันทั้งหมด 6 คู่ แล้วก็มีลาลิก้าสเปนครับมีเตะกันอยู่ 3 คู่ แล้วก็มีลีกเอิงของฝรั่งเศสครับมีเตะกันอยู่ 2 คู่ วันนี้ผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆ 3 คู่ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษทั้ง 3 คู่เลยนะครับผม คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 6:30 ตามเวลาบ้านเรานะครับ ส่วนคู่ที่2เนี่ยเป็นเอฟเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ส่วนคู่ที่3ครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ทั้ง 3 คู่เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของคู่แรกกันเลยนะครับผมเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับจะเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ อาร์เซนอลเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาครับจบอันดับที่ 2 ในลีกครับเป็นรองจ่าฝูง เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 19 นัดครับชนะไป 14 ครับเสมอ 3 แพ้ไป 2 ได้ไป 53 ครับเสียไป 25 ส่วนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบอันดับที่ 16 ในลีกครับเล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 19 นัด ชนะไป 1 ครับเสมอ 5 แพ้ไป 13 ได้ไป 11 ครับเสียไป 44 เรามาดูผลงานที่ทั้ง 2 ทีมที่เจอกันมาครับเป็นฝั่งอาร์เซนอลครับชนะไป 6 ครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยชนะไป 4 ทั้ง 2 ทีมเนี่ยยังไม่เคยเสมอกันเลยนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยที่บ้านของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยเป็นน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับเอาชนะอาร์เซนอลไป1-0 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยอาร์เซนอลทำเงินไปได้ 6 ครับเสียไป 4 เรามาดูผลงานในบ้าน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลที่เจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยชนะไป 4 ครับเสมอ 1 ยังไม่แพ้กับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เลยนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ไป 5-0 เลยนะครับ อัตราการทำเงิน 5 นัดหลังสุดในบ้านของอาร์เซนอลที่เจอกับน็อตติ้งแฮมเนี่ย เอาทำเงินไปได้ 4 ครับเจ้าไป 1 นะครับผม เรามาดูผลงานส่วนตัวของอาร์เซนอลกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับเสมอ 3 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแมนซิตี้ไป 1-1 นะครับในถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ครับดวลจุดโทษเนี่ยเป็นอาร์เซนอลครับที่เอาชนะแมนซิตี้ไปได้ครับ เป็นอาร์เซนอลครับที่คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ในปีนี้ไปนะครับผม นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกับโมนาโกไป 1-1 นะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เสียไป 5 เรามาดูผลงานในบ้าน 10 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลกันบ้างครับ ชนะไป 5 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับโมนาโกไป 1-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะบาร์เซโลนาไป 5 ประตูต่อ 3 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เสียไป 5 นะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ กันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 4 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 0-0 นะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยทำเงินไปได้ 6 ครับ เสียไป 4 เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยชนะไป 2 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 5 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตไป 0-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับ PSV ไอโอเฟนไป 1-0 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน 10 นัดหลังสุดของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยทำเงินไปได้ 6 ครับ เสียไป 4 เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลเนี่ยใช้ประตูเป็นอารอนแรมสเดลครับกองหลังมีซาลิบาครับยืนคู่กับมากันเยสครับแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นตัวใหม่อย่างทิมเบอร์ครับแบ็กขวาเป็นไวท์นะครับผมกองกลาง 3 ตัวมีมาร์ตินโอเดการ์ดครับโทมัสปาเต้แล้วก็ตัวใหม่อย่างดิแคนไรท์นะครับ ส่วน 3 ประสานในแดนหน้าเนี่ยมีมาร์ติเนลลี่ครับบุกโยซาก้าแล้วก็ ตัวใหม่อย่างไคฮาวเวตนะครับผม มาดูทางฝั่งทีมเยือนของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ กันบ้างครับใช้ประตูเป็นเทอร์เนอร์ครับกองหลังมีโบลี่ครับ แมคคันนาแล้วก็ วอร์เรานะครับผมกองกลางใช้เป็นไรอันเยสครับยืนคู่กับ มังกาล่าครับ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นไอน่าครับแบ็กขวาเป็นนิโก้วิลเลียมนะครับผมกองกลางตัวรุกใช้เป็นมอร์แกนกิฟไว้ครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยใช้เป็นวูดครับยืนคู่กับจอห์นสันนะครับผม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยมีกาเบรียลเคซุสครับชินเชนโก้แล้วก็โลกอนกาครับ ส่วนเนลสัน บาลองกันแล้วก็จอร์จินโญ่เนี่ยรอเช็คฟิตอีกทีนะครับว่าจะลงสนามนัดนี้ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยมีเฮนเนสลี่ครับริชาร์ดครับเนียกาเต้อาวูนิยีแล้วก็ฟิลิปเป้นะครับผม รายชื่อผู้เล่นนี้ครับว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคา1ลูกครึ่งควบ2นะครับ ตอนนี้ไหลไปเป็น2ลูกนะครับผมเป็นฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลต่อนะครับราคานี้ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคา2ลูกมีอยู่1นัดนะครับผม เป็นนัดที่อาร์เซนอลครับเอาชนะน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ไป5-0เลยนะครับ เรามาดู10นัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับราคาต่อ2ลูกเนี่ยมีอยู่1นัดนะครับผมเป็นนัดที่เสมอกับเนิร์นแบกไป 1-1 นะครับ เรามาดู10นัดหลังสุดของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ กันบ้างครับราคา2ลูกเนี่ย10นัดหลังสุดไม่มีราคานี้เลยนะครับ เรามาดู20นัดหลังสุดของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับราคา2ลูกก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย สูงไป 4 ครับ ต่ำไป 6 นะครับ ส่วน 10 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยสูงไป 3 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็ต่ำไป 6 มาดู 10 นัดหลังสุดของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับ สูงไป 3 ครับ ต่ำไป 7 นะครับ มาดูราคา 1 ลูกครึ่งควบ 2 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 2 ส่วนฝั่งน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยมีอยู่นัดเดียวนะครับผม เป็นนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลครับ นัดนี้ก็ ทำเงินได้นะครับผมสำหรับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ มาดูสกอร์สูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยสูงไป 3 ครับ ต่ำไป 2 ส่วนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์สูงไป 3 ต่ำไป 2 เหมือนกันนะครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยพักอีก 9 วันครับ จะเจอกับคริสตัล พาเลซนะครับผม ส่วนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยพักอีก 6 วันครับ จะเจอกับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอวัดใจเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับ เด็ดแต้มแน่นอนครับ อาร์เซนอลเนี่ยต่อที่ราคา 2 ลูกเนี่ยดูจะแพงไปสำหรับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับผม กับฟอร์มนักเตะใหม่ที่ยังไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์น่าจะสู้ได้ครับ ไม่น่าจะแพ้เกิน 2 ลูกนะครับ 10 นัดหลังสุดของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยโดนยิงเกิน 2 ลูกเนี่ยแค่ 3 นัดเองนะครับผม นัดนี้ผมมองว่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ น่าจะสู้ได้ครับ ขอรองไปที่น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์น่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับนัดนี้ เราไปกันต่อที่คู่ที่ 2 กันเลยนะครับผม เป็นคู่ระหว่าง เอเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดูสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้กันเลยนะครับผม ฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาครับจบอันดับที่ 17 ในลีกนะครับผม เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 19 นัด ชนะไป 6 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 10 ได้ไป 16 ครับ เสียไป 27 ส่วนฟูแล่มเนี่ยจบอันดับที่ 10 นะครับผม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 19 นัดครับ ชนะไป 7 เสมอ 2 แพ้ไป 10 ครับ ได้ไป 24 ครับ เสียไป 24 เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเอเวอร์ตันครับชนะไป 5 ฟูแล่มชนะไป 4 ครับ แล้วก็เสมอกันไป 1 นัดนะครับผม นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยที่บ้านของเอเวอร์ตันครับ เป็นฟูแล่มครับ เอาชนะเอเวอร์ตันไป 3-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเอเวอร์ตันทำเงินไปได้ 6 ครับ เสียไป 4 เรามาดูผลงานในบ้าน 10 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันที่เจอกับฟูแล่มกันบ้างครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับผม ชนะไปถึง 8 ครับ แพ้ไปแค่ 2 ครับ ยังไม่เสมอกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ในบ้านของเอเวอร์ตันเนี่ย นัดล่าสุดเนี่ยเป็นฟูแล่มครับเอาชนะเอเวอร์ตันไป 3-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นฟูแล่มก็เอาชนะเอเวอร์ตันไป 2-0 นะครับผม อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดในบ้านของเอเวอร์ตันที่เจอกับฟูแล่มเนี่ยทำเงินไปได้ 8 ครับ เสียไป 2 ถือว่าทำเงินได้ดีเลยนะครับสำหรับผลงานในบ้านของเอเวอร์ตัน มาดูผลงานส่วนตัวของเอเวอร์ตันกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 6 ครับ เสมอ 3 แพ้ไปนัดเดียวครับ นัดล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไป1-0นะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ้าไป 3 แล้วก็เสียไป 3 นะครับ เรามาดูผลงานในบ้าน 8 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันกันบ้างครับ ชนะไป 3 ครับ เสมอ 1 แพ้ไป 4 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไป 1-0 นะครับ นัดก่อนหน้านั้นเอาชนะบอร์นมัธไปได้ครับ1-0นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นในบ้าน 8 นัดหลังสุดเนี่ยเอเวอร์ตันทำเงินไปได้ 3 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 4 นะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของฟูแล่มกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับ เสมอ 1 แพ้ไป 5 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะออฟเฟนไฮม์ไป 2-1 นะครับผม อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของฟูแล่มเนี่ย ถือว่าทำเงินได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับทำเงินไปได้ถึง 7 ครับ เสียไป 3 เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 9 นัดหลังสุดของฟูแล่มเนี่ยชนะไปได้แค่ 2 เกมครับ แพ้ไปถึง 7 เลยนะครับผม ไม่เสมอใครเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับเชลซีไป 2-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้กับแมนยูครับไป2-1 อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน 9 นัดหลังสุดของฟูแล่มเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เสียไป 5 นะครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยใช้ประตูเป็นพิกฟอร์ดครับกองหลังมีไมเคิลคินครับยืนคู่กับทาคอฟสกี้ครับแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นมิโคเลนโก้ครับแบ็กขวาเป็นแพทเทอร์สันนะครับผม กองกลางเนี่ยใช้เป็นโอนาน่าครับยืนคู่กับเกนะครับผม ตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแดนจูมาครับตัวรุกฝั่งขวาเป็น แอชลียังนะครับผม กองกลางตัวรุกเนี่ยใช้เป็นดูคูเร่ครับและมีหน้าเป้าเป็นนิวโมเปนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนฟูแล่มกันบ้างครับใช้ประตูเป็นแบนเรโน่ครับกองหลังนี้ บัสซี่ครับยืนคู่กับทิมรีมนะครับผมแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นโรบินสันครับแบ็กขวาเป็นตีเต้กองกลางมีเป็นรีดนะครับยืนคู่กับลูกิกครับ กองกลางตัวรุกใช้เป็น เปเรราครับตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นโคโดวารีดนะครับผมตัวรุกฝั่งขวาเป็นแฮร์รี่วิลสันนะครับ และมีหน้าเป้าตัวใหม่อย่างราอูคิมิเนสนะครับผม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง2ทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยมีโคแมนครับเดเลอัลลี่แล้วก็แม็กนิวนะครับผมส่วนเดเมลาเกแล้วก็เดนจูมาแล้วก็คาเวอร์เลวินเนี่ยต้องรอเช็คฟิตอีกทีนะครับว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า ส่วนฝั่งทีมเยือนฟูแล่มเนี่ยมีเจ็บอยู่2ตัวนะครับผมเป็นทอมเคนี่ครับแล้วก็เจ้าปาลินยานะครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคาปป 0.5 นะครับตอนนี้ก็ยังปป 0.5 นะครับ เป็นฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันต่อนะครับราคานี้ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคาปป 0.5 เนี่ย มีอยู่ 3 นัดนะครับผม นัดนี้ครับเป็นฟูแล่มครับชนะเอเวอร์ตันไป 2-0 นัดนี้ครับเสมอกันไป 0-0 แล้วก็นัดล่าสุดครับเป็นฟูแล่มครับที่เอาชนะเอเวอร์ตันไป 3-1 ครับ ราคานี้เนี่ยเอเวอร์ตันเอาชนะฟูแล่มไม่ได้เลยนะครับผม เรามาดู 10 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันกันบ้างครับ ราคาปป 0.5 เนี่ยมีอยู่ 3 นัดนะครับผม นัดนี้ครับเสมอกันเลสเตอร์ไป 2-2 ครับ นัดนี้ครับเอาชนะสโต๊กซิตี้ไป 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดครับเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไป 1-0 นะครับ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของฟูแล่มกันบ้างครับ ราคาปป 0.5 เนี่ยมีอยู่ 4 นัดนะครับผม นัดนี้ครับเสมอกับคริสตัลพาเลซไป 2-2 นัดนี้เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 3-2 ครับ นัดนี้แพ้กับแอสตันวิลล่าไป 2-0 ครับ แล้วก็นัดล่าสุดครับเอาชนะออฟเฟนไฮม์ไป 2-1 นะครับผม เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง 2 ลูกครึ่ง 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยถือว่าสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับผม สูงไป 6 ครับ ต่ำไป 4 มาดู 10 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันครับ ไม่ค่อยสูงเลยนะครับผม สูงไปแค่ 2 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็ต่ำไปถึง 7 เลยนะครับ มาดู 10 นัดหลังสุดของฟูแล่มครับ สูงไป 4 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็ต่ำไป 5 นะครับ เรามาดูราคาปป 0.5 5 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันครับทำเงินไปได้แค่นัดเดียวครับ เสียไป 4 ครับ ส่วนฝั่งฟูแล่มเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เสียไป 1 เรามาดูสกอร์สูง 2 ลูกครึ่ง 5 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันเนี่ยสูงไป 2 ครับ ต่ำไป 3 ส่วนฝั่งฟูแล่มเนี่ยสูงไป 2 ต่ำไป 3 เหมือนกันนะครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยพักอีก 8 วันครับ จะเจอกับแอสตันวิลล่า ส่วนฝั่งฟูแล่มเนี่ยพักอีก 7 วันครับ จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันฝันดีครับ ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของเอเวอร์ตันเนี่ยที่เจอกับฟูแล่มเนี่ยในบ้าน 10 นัดหลังสุดชนะไปถึง 8 เลยนะครับผม แพ้ไปแค่ 2 เกมครับ ผลงานในบ้านถือว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 7 นัดเข้าไปแล้วนะครับผม ส่วนฟูแล่มเนี่ยผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนครับผลงานไม่ค่อยดีครับ 9 นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่ 2 เกมครับ แพ้ไปถึง 7 เลยนะครับผม นัดนี้เนี่ยผม อยู่ฝั่งเจ้าบ้านน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ เราไปกันต่อที่คู่ที่ 3 กันเลยนะครับผมเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดูสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้กันเลยนะครับผม นิวคาสเซิลเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาครับจบอันดับที่ 4 ในลีกครับเล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 19 นัด ชนะไป 11 ครับเสมอ 6 แพ้ไป 2 ได้ไป 36 ครับเสียไป 14 ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยจบอันดับที่ 7 ในลีกครับ เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 19 นะครับ ชนะไป 6 ครับเสมอ 5 แพ้ไป 8 ได้ไป 18 ครับเสียไป 25 เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ย นิวคาสเซิลชนะไป 3 ครับแอสตันวิลล่าชนะไป 4 แล้วก็เสมอกันไป 3 นัดครับ นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเสมอกันไป 3-3 นะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยนิวคาสเซิลทำเงินไปได้ 4 ครับเสียไป 6 เรามาดูผลงานในบ้านของนิวคาสเซิล10 นัดหลังสุดที่เจอกับแอสตันวิลล่าครับชนะไป 5 ครับเสมอไป 5 ยังไม่เคยแพ้กับแอสตันวิลล่าเลยนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป3-3ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลครับถล่มแอสตันวิลล่าไป4-0เลยนะครับ อัตราการทำเงิน10 นัดหลังสุดในบ้านของนิวคาสเซิลที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยทำเงินไปได้ 6 ครับเสียไป 4 เรามาดูผลงานส่วนตัวของนิวคาสเซิลกันบ้างครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 6 ครับเสมอ 4 ไม่แพ้ใครเลยนะครับผมนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะบียาร์เรอัลไป 4-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็เอาชนะฟิออเรนติน่าไป2-0นะครับผม อัตราการทำเงิน10 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับเจ๊าไป 2 แล้วก็เสียไป 3 นะครับ เรามาดูผลงานในบ้าน 10 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลกันบ้างครับชนะไป 6 ครับเสมอ 3 แพ้ไปนัดเดียวครับนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะบียาร์เรอัลไป 4-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็เอาชนะฟิออเรนติน่าไป 2-0 ครับ นัดที่แพ้เนี่ยแพ้กับอาร์เซนอลไป2-0นะครับผม อัตราการทำเงิน10 นัดหลังสุดในบ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยทำเงินไปได้ 6 ครับเจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 3 นะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของแอสตันวิลล่ากันบ้างครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 5 ครับเสมอ 4 แพ้ไปนัดเดียวครับ นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะบาเลนเซียไป2-1 นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะลาซิโอไป3-0นะครับ อัตราการทำเงิน10 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ยถือว่าทำเงินได้ดีแล้วครับผมทำเงินไปได้ถึง 7 ครับ เจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 2 นะครับ เรามาดูผลงานที่แอสตันวิลล่าเล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับเสมอ 4 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเอาชนะบาเลนเซียไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็เอาชนะฟูแล่มไป 2-0 นะครับผม อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยทำเงินไปได้ 6 ครับเจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 3 นะครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยใช้ประตูเป็นนิกโป๊ปครับกองหลังมีฟาบินชาครับยืนคู่กับบอสแมน แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นแดนเบิร์นครับแบ็กขวาเป็นคารันทิปเปียนะครับผม กองกลาง 3 ตัวมีตัวใหม่อย่างโตเนลี่ครับ มีกิมาไรนะครับแล้วก็โจลินตันนะครับผม สามประสานในแดนหน้าครับมีตัวใหม่อย่างเฮวิบานครับ มีอีซักแล้วก็มิเกลอาเมรอนนะครับผม มาดูทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้างครับใช้ประตูเป็นมาร์ติเนสครับกองหลังมีมิงครับยืนคู่กับสคอนซ่าแบ็กซ้ายเป็นตอเรสครับแบ็กขวาเป็นไมติแคทครับกองกลางใช้เป็นลุยเป็น ดักลาสลุยนะครับผมยืนคู่กับกามาร่านะครับ ตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเบลลี่ครับ ตัวรุกฝั่งขวาเป็นแม็กกินนะครับผมส่วนกองหน้าเนี่ยใช้เป็นเดียบี้ครับยืนคู่กับโอลิวัสกินนะครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง2ทีมกันบ้างครับฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยมีมากินโยครับเอมิลคาร์ฟส่วนฟาเบนชาแล้วก็โจวิลล็อกเนี่ยต้องรอเช็คฟิตอีกทีนะครับผมว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ย มีผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยยาวเลยนะครับผม มีบูเวนเดียครับ เอ็นนองเกอร์ครับ โมริโน แรมซี่ แล้วก็เบอร์ทานตาโอเร่นะครับ ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บที่สำคัญของทีมนะครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยังครึ่งควบลูกเป็นฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อนะครับ ราคานี้ เรามาดู 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับ ราคาครึ่งควบลูกเนี่ยมีอยู่ 3 นัดนะครับผม นัดนี้ครับเป็นนิวคาสเซิลครับเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 นัดนี้ครับเป็นแอสตันวิลล่าครับเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 ครับ แล้วก็นัดนี้ครับเป็นแอสตันวิลล่าครับที่เอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 นะครับ ราคาครึ่งควบลูกเนี่ย3นัดที่เจอกันมาครับเป็นฝั่งแอสตันวิลล่าครับชนะไป 2 แล้วก็นิวคาสเซิลครับชนะเป็น 1 นะครับ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลครับราคาครึ่งควบลูกเนี่ยมีอยู่ 1 นัดนะครับผม เป็นนัดที่เอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ไป 2-1 นะครับ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าครับราคาครึ่งควบลูกก็มีอยู่ 1 นัดเหมือนกันนะครับ เป็นนัดที่เอาชนะลาซิโอไป 3-0 นะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ ตอนนี้ก็ยัง 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับผม 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงไป 3 ครับ ต่ำไป 7 ครับ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผม มาดู 10 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลครับ สูงไป 5 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็ต่ำไป 4 นะครับผม ส่วน 10 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ย สูงไป 5 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็ต่ำไป 4 นะครับ เรามาดูราคาครึ่งควบลูกครับ 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยทำเงินได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับผม ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยทำเงินไปได้ 2 ครับ เสียไป 3 เรามาดูราคาสกอร์สูง 2 ลูก 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับผม 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยสูงไป 3 ครับ ต่ำไป 2 ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยสูงไป 1 ครับ ต่ำไป 4 เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งนิวคาสเซิลครับพักอีก 7 วันครับ จะเจองานหนักครับ เจอกับแมนซิตี้นะครับผม ส่วนแอสตันวิลล่าครับพักอีก 8 วันครับ จะเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอวัดใจเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับ มามีแต้มแน่นอนครับ ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของทั้ง 2 ทีมเนี่ย 10 นัดหลังสุดทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผม คู่นี้เนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ถือว่าสูสีกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ ตัวผู้เล่นวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะครับผม ผมมองว่านัดนี้แอสตันวิลล่าน่าจะมายันเสมอได้ครับ มีลุ้นถึงชนะได้เลยนะครับผม ฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยใช้ตัวผู้เล่นใหม่อาจจะยังเร็วไปสำหรับการปรับตัวให้เข้าขากันนะครับผม มาเจอกับเกมรับที่แข็งแกร่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เลือกอยู่ฝั่งแอสตันวิลล่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับนัดนี้ เอาละครับ ทีเด็ดวันนี้ 3 คู่เนี่ยอำพลคนดูบอลให้เป็น น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ เอฟเวอร์ตัน แล้วก็แอสตัน วิลล่านะครับผม ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นหรือว่าบอลสเต็ปเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ